นกแก้ว ชาแนลจ้า วันนี้จะพามาดูนางกวักนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งคือว่า ใบห่อเงินห่อทองจ้า ทุกคนมาดูกันเลยนะจ๊ะ อันนี้เขาจะเหมือนนางกวักนะคะ แต่ไปดูในเพจในอะไรเขาเรียกบอกว่า ใบห่อเงินห่อทองค่ะ แล้วต้นเขานะคะจะสูงมาก นี่ค่ะ ใหญ่มาก แล้วนกแก้วเอามาปลูกนะคะนี่ ออกเยอะมากเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ ต้นเขานะคะเนี่ยนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาจะห่อนะคะ ทุกคนเขาจะไม่แบ ถ้าเป็นใบนางกวักอ่ะเขาจะแบนะคะ ทุกคนนี่ แต่นี่ใบเขาจะห่อเข้าอย่างนี้เลยค่ะ นี่นี่ เขาเรียกใบห่อเงินห่อทอง หรือกวักกอบเงินกอบทองนั่นเองค่ะ นี่เขาบอกว่าถ้าห่อได้ขนาดไหนยิ่งห่อยิ่งดีนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่นี่ นี่ใบเขาจะห่ออย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยห่อเกี้ยวอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่นี่ดูค่ะ นี่นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ใบเขาจะห่อค่ะ นะคะ อันนี้นกแก้วไปขอเขามาปลูกค่ะ นกแก้วไม่รู้หรอกที่แรกนกแก้วเห็นมันสวยดี แล้วใบเขาจะเขียวมาก ค่ะ ใบสวย นี่ค่ะ นี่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 เขาจะห่อเลยค่ะนี่เขาจะไม่เหมือนใบนางกวักธรรมดา นางกวักธรรมดานี่เขาจะไม่ห่อนะคะ แต่นี่เขาห่อค่ะ แล้วนกแก้วก็ไปขอเขามาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ ทุกคน แล้วต้นเขาสูงมาก อันนี้ก็ประมาณเมตรกว่าๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆก็เยอะนะคะ นี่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  นี่ ต้นเล็กๆเกิดเต็มเลยค่ะ นี่ ต้นเล็กต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นก็มีหนุนมีต้นเล็กอีกหลายต้นเลยค่ะ นี่ อันนี้เพิ่งเอามาปลูกใหม่ค่ะ นี่นี่กระถางนี้ อันนี้เพิ่งเอามาปลูกใหม่เลยค่ะ นี่กระถางนี้ปลูกใหม่ๆเลย นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ นี่เขาจะห่อ ถึงจะเป็นต้นเล็กนี่ค่ะ ยังไม่งามเลยต้นนี้ นี่ นี่ค่ะเขาเรียกกวักห่อเงินห่อทอง หรือใบห่อเงินห่อทองนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าให้ปลูกในบ้าน แล้วให้ปลูกวันอังคาร แต่นกแก้วไม่ได้ปลูกวันอังคารหรอกค่ะ เพราะนกแก้วไม่รู้ นกแก้วปลูก แต่ปลูกที่แรกนะไม่รู้ว่าปลูกวันไหน แต่มาเปลี่ยนกระถาง ให้ใหญ่ขึ้น เพราะว่าเขาจะได้โต เขาเรียกว่ากวักห่อเงินห่อทองนะคะทุกคน สวยค่ะ บ้านใครไม่มีหามาปลูกนะคะ เขาบอกว่า ปลูกแล้วถ้าออกดอกจะมีโชคมีลาภแต่นกแก้วก็ไม่เคยเห็นออกดอกสักทีหนึ่ง เที่ยวนี้แหละนกแก้วปลูกนกแก้วจะเห็นดอกเขาไหม นะคะ นี่ค่ะต้นของเขาเลยอย่างสวยค่ะสวยงามค่ะใบเขาเขียวต้นเขียวมาก นะคะทุกคน นี่ค่ะเขาเรียกว่าห่อเงินห่อทองค่ะใบเขานี่ค่ะใบเขาจะสวยมากเขียว นี่ค่ะ นกแก้วก็เลยเอาความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกแก้ว Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ